เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
สมัยก่อนอะ ตอนเด็กกูชอบดูเว้ยเขาแบบรีวิวเกมอะ
กูรั่วนะเว้ย
อย่ารั่วเยอะไอสัตว์มึงเริ่มพูดนี้เขาว่ารั่วเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวอุดไม่ทัน
กูก็รู้ว่าเฮ้ย มันมีรูป มันมีรูปวาดมันมีรูปวาด
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมอยู่ที่สูงไอ้สัตว์โคตรเท่
ใช่สูงกว่าเจ้านาคินกูอยู่สูงกว่าไอ้เหมืองอีกมึงคิดเอามันมีรูปวาดด้วยอะทุกคนดูดิ มันรูปของใครอะ
ปันซีแล้วปันซีปันซีแล้วปันซีแล้วปันเล็กปันเล็ก
เฮ้ยมันรูปเหมือนคุณครูอะ
ถ้าวงแตกทำไงเนี่ย
หัวหน้าศูนย์ฝึกครับแล้วถ้าเกิดทำกิจกรรมเติมคนดีไม่ถึงเอ้ยไม่ทัน30ภายในเดือนนี้เป็นไรไหมครับ
เดี๋ยวคุณก็ต้องมา ปิดเทอมอ่ะคุณอยากมาไหมปิดเทอมอ่ะคุณอยากมาไหม
กูเข้าตัวเอา
เอา
ปิดเทอมอ่ะ
เอ้า
ไอ้เฮียนอสอทอกูโดนดึง
โอ้
ปิดเทอมอ่ะคุณอยากมาไหมผมถาม
โหควยเอ้ย
ไอ้ยี่กูรู้อะไรโดนดึงเหลือเก
คุยมึงตั้งใจเล่นหรือเปล่า
ไม่คือผมชี้แจงเรื่องการอันนี้อยู่ทำความดีคือ
เรื่องของมึงดิอีเหี้ยทำตัวเองให้ดีก่อนไอ้สัตว์ก่อนทำความดีอ่ะ
มาช่วยกูดิช่วยกูดิ ช่วยกูดิ
เจอกูเจอกูเจอกูไปแล้ว
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
ช่วยเหมืองช่วยหน่อยมึง
ช่วยกูดิ
มึงช่วยหน่อยมึงกูมาอยู่บ้านใหญ่แล้วมึง
มันมาทางไหน
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
กูกำลังไปไอ้สัตว์
เรื่องอะไรกูต้องช่วย มันมาแล้วเพื่อนรัก
กูไม่อยู่บ้านใหญ่เลยวะ
เดี๋ยวกูเข้าตู้นั้นแล้ว
ไอ้สิ เข้าตู้เฮียอะไรล่ะช่วยกูด้วยเอา มาเร็ว
กูเองกูเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้
มันจัดกูแล้วมันไม่จัดมึงหรอกมันจัดกูแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว เฮ้ยมันเอากู
ใครอยู่นอกบ้านเล็กอ่ะ
เอากูเอากูกูกู
เดี๋ยวกูไปฮิวนะไอ้คนที่อยู่บ้านเล็กอ่ะ
กูกูมาจ นเกิดเรากูมาจนเกิดเรา
ไอ้มันมีตีแล้วของตกไอ้สัตว์
ไอ้นักศึกษาวิชาทหาร
ไอ้เหี้ยเอ้ยแบนเนอร์กู แป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ไหนวะอยู่ด้านล่างมั้ง
แม่งวาร์ปทะลุกูไอ้สัตว์หูฟังแม่งดีเกิน
หนึ่ง
แม่งไอ้เหี้ยกูล้มกูล้มแล้ว
ใช่ภูมิลมจริงดิ
ล้มจริง เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ย ล้มเลยลงไม้เลยกูเปไปสองละ
ปัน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 
กูเปสองแผ่น
มึงล้มไหนเนี่ยเพื่อน
กูล้มจนเกิด
ใช่เหรอเพื่อน
รออะไรอ่ะ โอ้ย
ว้าวจะเกิดพ่อมึงสิ
สี่แถวสี่แถว
นักศึกษาวิชาทหาร
กูเปไปสองไม้ แต่เครื่องแม่งปั่นกระจายกันหรือเปล่าน่ะ ได้อยู่นะเพื่อนแปะขวานแล้ว
ไม่กู
ไปสอง
เรียนการปาระเบิดมากูเรียนการปาระเบิดมา
ไปสอง ไปสองคนไปสองคนไปสองคน
ไอ้เมืองไปเมืองแอบดู
ได้เลยเพื่อน มันกำลังจะเข้าบ้านเล็กหรือเปล่า
อันนั้นมันประโยชน์คำถามเหรอวะ
อะไรนะ
ไม่ก็งงไงเหี้ยแม่งมึงเตือนหรือมึงถาม
ไอ้ไอ้เมืองมาช่วยดิเมืองมาช่วยดิ
กูถาม อะไร ภูมิให้กูฮิวอ่ะแป๊บเดียวเต็มเว้ย
ได้เพื่อน
กูปาระเบิดล่อแล้วกูปาระเบิดล่อแล้วกูปาระเบิดล่อ
ไม่จริง
กูปาไปไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้
มึงระวังนะไอตัวนี้มันหูฟังดีไอตัวนี้
กูปาไปไหน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
มันหูฟังดีนะ ไอมันเอาแลกเลือดมาว่าเอ้ยเย็ดโด้เร็วจริง
เฮ้ยมัน
ไอตัวนี้มันหูฟังดีนะเว้ย อย่าหาว่าพี่ไม่เตือน
โดนกูหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะไม่ยังไม่ได้จุกเลยไง มึงโดนดึงหลังอ่ะ กูจะรั่วเลย
ควายบาดแผลกลางหน้าอกคือความอับอายของนักดาบ
ใช่เหรอมันกลางหลังไม่ใช่เหรอ
แต่การเราคือความละอายของนักดาบ
รอ
โซโลภาคไอ้นี่มั้ยเนี่ยโซโลภาคกับตาลปัตร
เดี๋ยวมันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็ก
บ้านใหญ่เสร็จบ้านใหญ่เสร็จ
บาดแผลที่กลางหัว
ไปไหนไปไหนไม่รู้นะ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  โอ้ยเชี่ยมันโอ้ยโอ้ยแสบตาแสบตา
โอ้ย
เอาไปเดี๋ยวเอา
ขำเฮี้ยขำเฮี้ยอะไร
เอา
กูเข่าเสียงก็ไปตัวเอง
โอ้ โอ้ยเชี่ยมันแสบตามากเลย
โอ้บูมมันมาบูม
เอ้ย มันเอาใครวะ
มาจินวะ มาจินบูเอากระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
ไม่เอากู ไม่เอากูไอ้เหี้ยต้นไม้ติดไอ้เหี้ยแม่งต้นเคียนี้ก็ติดเอ้ยเอ้ยวันนี้วันนี้หัวหน้าศูนย์ฝึกไอ้เหี้ยแม่งหน้าเหมือนกูเลยอะ
นี่ไหนเหมือน
ควายกูลืมถอดเขากูลืมถอดเขา
อุ้ยอยู่รู้ไรเฮียอยู่หลังกูไอ้สัตว์อีดอก
หรือเปล่าครับ เฮ้ยกูปั่นได้ดีเยี่ยมว่ะกินไงวะ
นักศึกษาวิชาทหาร
กำแพงมันพังกำแพงมาเหมือง
ไอซีเดี๋ยวกูเข้าตู้เลยถ้ามันมาเขียปะ
พังกำแพงมาแล้วมันพังกำแพงมา
เดี๋ยวกูเข้าตู้เลยเขียปะ
กูขอ
สองตู้เลยสองตู้เลยมันไม่รู้
แบเนียนนี่ขอ
มันไม่มาปะวะเอ้ยมันไม่มา
มามา
เอ้ยมันเดินไปแถวตรงที่กูเจอไก่เหมืองเมื่อกี้นี้ เอ้ยตรงที่มันกับกูเจอเหมืองเอ้ย
เดี๋ยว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 
กูกับมันเจอเอ้ย
หาย
กูกับไอ้เหมืองเจอมัน
หาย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 ไปแล้วหายไปแล้วไม่รู้ไปแล้ว
กูฟาร์มระเบิดแป๊บกูฟาร์มระเบิดแป๊บไอ้เหี้ยมันไม่อยู่ใกล้กูอะ
ใช่เหรอ ไอ้สัตว์กูโดนก็ได้
ไอ้กูฟาร์ม
มึงหนีทำไมวะ
ก้อนหินฟาร์มก้อนหิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเห็นมันเจอหน้ามึงแล้วมันเจอหน้ามึงแล้วไอ้ควาย
นักวางระเบิด มือวางระเบิด ระดับเทพ
โอ้ยสวย
กูเข้าตู้กูเข้าตู้แล้วสิกูเข้าตู้แล้วเครื่องเสร็จ มาเร็ว
ไม่ มันไปเครื่องเสร็จโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกูปรับฟิลเตอร์ปรับฟิลเตอร์แล้วมันสว่างมากสว่างแบบเหี้ยเลย
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยตั้งแต่แม่งมีขอบอยู่ตรงหน้าจอแล้วมึงปรับอะไรของมึงเนี่ยมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
ใครมันโดดอะไรวะ
เหี้ยเหี้ยมันกูเผลอปรับฟิลเตอร์พายุทะเลทรายมา
เมืองเมืองมาเมืองเมือง เมืองเมืองเอาไปเมือง
มึงเล่นภัยพิบัติเหรอ
เฮ้ยของกูของกูนี้
ไอ้ซีมาตู้เนี้ยกูอยู่เนี่ยกูรอนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันไม่กินที่กับของแล้วเหรอ
ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
เออ
ดีว่ะ
โอ้โห หายไปไหนอะ
คือ เออหายไปไหนวะ
เนี่ยเดี๋
มันเจอปะเนี่ย
ยวกูส่งให้ดูเดี๋ยวกูส่งให้ดูจบตอนเนี้ยกูเผลอปรับฟิลเตอร์ไอ้พายุทะเลทรายมา
เฮ้ยเป็นไงวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันไล่ใครอ่ะ
แม่งกลายเป็นพายุหิมะหรือเปล่า
หายไปไหนอะ
มันไล่ใครวะ
มันออกเกมไหมไอ้เหี้ย
ไอ้พวกมันอยู่หลังมึง
ไม่มี
มี
อุ๊ยมี
ไอ้ภูมิมันตัดแบบไหมไอ้ภูมิมันตัดแบบปะมึงว่าเนี่ย
เหรอมันหายไปไหนวะ
เออ
เดี๋ยวกูเข้าตู้เครื่องเสร็จกูเข้าตู้เครื่องเสร็จนะ
มันตัดแบบปะเนี่ยภูมิ
กูอยู่ตรงนี้นะใครใครพร้อมมาได้กูอยู่นี่แหละกูอยู่ตู้เครื่องเสร็จ
เออ
หน้าหลังแม่เทพ เขาเรียกอะไรอ่ะตรงแม่เทพมันจะมีตู้อยู่ข้างหลังอ่ะเอออยู่ตรงนั้นแหละ
โหห้องใต้ดินสว่างจัดเลย
ใครแม่งกระโดดเรียกวะ เดี๋ยวทุกคน กูว่าแมปมันสว่างขึ้นป่ะวะ
ไอ้ภูมิมันมีแรงคอปะเฮ้ยมันมีแรงคอแน่เลยไอ้ภูมิมันมีแรงคอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ที่โดนพายุอะไรตายวะเนี่ย ไอซีโดนโมลิแน
มันมี่แรงคอแน่เลยไอ้เหี้ยมันเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูชัวร์เลยเนี่ย
มึงโดนจินโมลิแน่ โคกาโร่
อ๋อเครื่องมันอยู่ติดกันมันโซนมันโซน
โมริรัน
โซนเหรอ
หรือเปล่าวะอีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะ
บ้านใหญ่ปั่นไปแล้ว
น่าจะบ้านใหญ่เลยข้างบนอ๋อโอเค
บ้านใหญ่ปั่นไปแล้ว โซนนี้ปะ
สวยสวยสวย
โดนโซนโดนโซนจริงโดนโซนจริงเงี้ยโซนนี้เลย
จริง เอ้าบูนเปลี่ยนที่ไปแล้ว
ต้องไปบุญใกล้ๆต้องไปบุญใกล้ๆนี้เว้ยเผาเครื่องเว้ย
หาสุด
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไงเครื่องเมืองกับเครื่องเอ้ยมันโซนจริงเฮ้ยไอ้เมือง
โซนจริงเหรอเพื่อนโอ้ยเฮียโซนจริงวะ
กูไม่สิ
กูล้มแล้วกูล้มแล้วกูล้มแล้ว ไอ้เหมืองฆ่ากู
เอ้าใครเหี้ย
มึงกูตอนกูเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ยี่ใครจะไปรู้วะ
เฮ้ยสามเครื่องอยู่นี่เลยสามเครื่องอยู่นี่เลยมันโซนมันโซน
เอ้าเหี้ยแม่งกระโดดไม่ได้เหรอวะอ๋อมันโซนจริงมันไม่เอากูด้วย
เหมืองไปคนละเครื่องกูเหมือง
เฟกกลับเฟกกลับเฟกกลับเฟ
เครื่องกลางช่างแม่
มันกลับมันกลับ
กไปแล้ว
งเลย
มันกลับมันกลับ
เฟกไปเครื่องแล้วเฟกไปเครื่องแล้วเฟกไปเครื่องแล้ว
ฮิวดิใครก็ได้ฮิวหน่อย
ไปเลยไปเลย
แม่ง
มาบูนใหม่บูนบูนบูนบ้านใหญ่บูนบ้านใหญ่ไปเลย
ปูนบานใจเดือนหก
เหี้ยแล้วคนโอ้โหไอ้เหี้ย
ภูมิอยู่ไหนอะ
กู
อยู่กูอยู่กู
โดนเดือดเล็ก กูไปบ้านใหญ่อยู่
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ไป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 ปั่นเลยปั่นเลยไม่ต้องฮิวกูแล้ว
มึงตายนะ
กูอยู่ในแมส แมส ที่แม่งมีไม้เดียวเขาเรียกแมสที่อะไร
I don't care
ไม่อะเข้าที่หน้าก่อนเข้าที่หน้าก่อนกูอยากเปย์
แล้วแมสไหนมีสองไม้วะ
แมสที่มันไม่มีไม้เดียวแล้วไม่มีหน้าต่างด้วย
โอ้
กลับเหมืองเหมืองกลับไปหามึงเหมือง
กลับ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 ภูมิกลับกลับ
แอบไว้แอบไว้
เนี่ยต้องฮิวอะเพื่อนรัก
ภูมิมานี่ภูมิเข้าไปในบ้านใหญ่สิ
เอาดี
กูฮิวเองกูฮิวเอง
อยู่กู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 เหมืองปั่นต่อไปเหมือง
อ้าวปั่นที่อะไรมันปั่นกูเนี่ยมันซ่อมกูเนี่ย ไป
กลับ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 
มัน
ฮิ
เล่นเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้เหมือน
ฮิ
เอ้า สรุปเป็นม้าหรือเป็นเป็ดกันแน่วะเนี่ย
มันเป็นเฮียกันวะ
ดีนะไม่มีหมามาด้วยไม่งั้นฮีโบฮีโบ
เฮีย
ฮิโบฮิโบ
เออโบไม่รู้มึง
เฮ้ยควางระเบิดตอนจอ
เฮ้ยมันมาแล้ว มันเอาจริงมันเอาจริงรอบนี้มันเอาจริงไอ้เหมือนกูเข้าตู้
โอเคโอเคไม่มาไม่มา
แมวแมวแมว ก็ตื่นตระหนกก็ตื่นตระหนก
มามามา
มาจินบูมาจินบูเอาจริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย เฮ้ย
ฮิ
ไม่เอาจริง
กลับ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 จริงกลับจริงกลับจริง
โบฮิโบ
แล้วถ้าเป็นแพ้อะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
ให้มันร้องไง
ฮีแบะฮีแบ
ปั่นเลยปั่นเลยกูวนอยู่กูวนอยู่แต่ไม่มีไม้
มันอยู่
มันต้องบอก
กูวนแบบไม่มีไม้
ต้องมาบอกว่า ทั้งหมาทั้งแพะไอ้เหี้ย
โอ้ยเกมมันตีโคตรไกลเลย
ใช่
กลับไหมกลับไหม
เพลงอ่ะเป็นเพลงแหละเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเครื่องเริ่มใหม่เลยเครื่องแม่งเริ่มใหม่เลย
โอ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
เครื่องกูจะเสร็จแล้วเนี่ย
เครื่องมันเริ่มใหม่เอ้า
โอ้ยมันตีโคตรปิงเลย
เออจริงดาบมันยาวไอ้ตัวเนี้ย
นักศึกษาวิชาทหารกูล่วงแล้ว
ไม่ทันว่ะ
เอ้ยรอช่วยกูรอช่วยกูรอช่วยกูคนนึงเอ้ย
เอ้ย แยก
กู
แยก
คนยืนนั่นแหละ
แยกปั่นแยกปั่นสามเครื่องเลยแยกปั่นสามเครื่องเลย
วะ
ปั่นเลยปั่นเลยพวกมึงปั่นเลยมันไปหาเครื่องพวกมึงเว้ย
แยกปั่นสามเครื่องแยกปั่นสามเครื่องอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
ไม่เจอกูไอ้เอ้ยเจอกูเพื่อน
กูช่วยนะ
เอาตีว่าวตีว่าว
อุ้ย
ไม่อยู่ไหน
ไอซีเดี๋ยวกูช่วยมึงเสร็จเดี๋ยวกูเข้าตู้เลยเขียนปะ
กูปั่นต่อไหน
ได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วฮิวก่อนเอ้ยปั่นไปปั่นไปปั่นไป ปั่นไปปั่นไปไปฮิวไปฮิวไปฮิว
แล้ว
แล้วฉันเรียกอะไรได้บ้าง
ไอ้หวังปั่นไปหวังมันไม่ได้ไปหามึงเชื่อกูเชื่อกู
เหี้ยเหี้ยเสียงหัวใจมา
เชื่อกูเชื่อกู เชื่อกู เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำข้างหน้าเลยซ้ำข้างหน้าเลยมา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 
เฮ้ยเอาแฟดเอาแฟดไปเอาแฟดไปกูมีแฟดเอาแฟดเอาแฟดเดี๋ยวกูทิ้งก่อนไป
ไม่
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไอ้ภูมิมาซ้ำเครื่องเราภูมิมาซ้ำเครื่องนี้
ไหนวะ
ไอ้ควายเดี๋ยวมันเจอกูตันตู้ระวังเถอะไอ้เหี้ยมึงกับลินเอาเดี๋ยวดิ
เอ้า
โดนกู
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอกลงหมอกลงหมอกลง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยแมปสว่างจัด
เอายิบหายเชี่ยกูโดดตู้น้ำเชี่ยไอ้ไหนสัตว์
เอาอีกแล้วเหรอไอ้ยี่มึงปั่นดีเราโม่มึงแต่ละพี่เลยสัส
เฮ้ยเฟดเอากูล้มละเพื่อน
เอ้ยมันเอาจริง
เฮ้ยกลับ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 
ไอ้เหี้ยจะตาย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เราไอ้ซีเราเอาไม่มีตังค์ไปแล้วแหละ
แล้วกู ยังอยู่กูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ในบุรีอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ในบุรีอยู่ไหนครับ
กู กูก็ต้องไม่ ไอ้ซีโอไอ้ควายกับโม่
ไปฮิวไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน ฮิวก่อนไปฮิวก่อนไป
โอเค ปีตู้เดิมกูไม่คิว
โอ้ โอ้ยหมอกลงหมอกลงไอ้เหี้ยแบบแม่งสว่างจัด
โอ้
อยู่ไหนวะใครอยู่ไหน
เหี้ยแม่งเป่ามาใหม่เว้ยแบบมันสว่างเกิน
กูเจอกูเจอกูเจอกูเอาไม่เจอไอ้เหี้ยโง่โง่
เหมืองปั่นเลยเหมืองปั่นเลยมันสนใจพวกกูอยู่
ไอ้เหี้ยเดินลอยน้ำขนาดนี้ ไอ้เมืองอยู่ไหนวะเมืองอยู่หลังบ้านใหญ่อะ
กูเนียนปั่นอยู่แมสเนี่ย
มึงยังไม่โดนสักเฟสมึงยังไม่โดนสักเฟสมึงอย่าไปกลัวมึงยังไม่โดนสักเฟส
เจอกูบ้านใหญ่เหี้ยกูลากนะ
ปั่นไปปั่นไป
เอ้า
เอาจริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยกูอยู่ตู้กูอยู่ตู้กูอยู่ตู้บ้านใหญ่
เอาจริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยวนกลับมาเลี้ยวขวาเพื่อนเลี้ยวขวาตรงกลาง
เดี๋ยวแล้วไม่มี
มันตีว่ามันตีว่ามันตีว่า
เลยเลี้ยวขวาตรงกลางเออตรง ตู้ด้านหน้าตู้ด้านหน้าเลย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเอ้าไอ้เหี้ย
มึงไปไหน เออเออ วนมาวนมาเออตู้นี้ตู้นี้
อุ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้
ของระเบิดตอนกอของระเบิดตอนกอเรียหูดับตาบอดหูดับตาบอด
ย ไอ้ซีไอ้ซี เดี๋ยวกลับมาตู้กลับมาตู้ที่เราเคยแอบกันกลับมาตู้ที่เราเคยแอบกัน
หูดับตาบอด
อุ้ยเฮ้ยมันเห็นปะวะ
ของระเบิดตอนขอไปหามึงไอ้เหมือง
ได้กี่เปิดละเฮ้ยเฮ้ยไอ้
ไม่ใช่กลับมาหากูกลับมาหากู
ไอ้ยกูไปเปิด
ซีลอง
กระทืบ
ลอง
ประตู
เพื่อน
ที่ดิน
ละโชคดีกูไป
เสร็จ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 
ลองที่ดิน
เปิดประตูละ
เสร็จแล้ว
กูไปเปิดประตูละ
อุ้ยที่ดินเป้า
ไม่มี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 กูไม่โดน
ที่ดินเป้าไม่มีนะ เนี่ย โนวันปะวะ
น่าจะ
กู
โนวันไม่มีหรอก
มันอยู่กับกู
โนวันปะวะ
โนวันไม่มีหรอก
เอาเอ้ยวันดีบอลเอาไม่มีไม่มีรอดแล้วไอซีออกเลย คิว เหมืองรอดแล้วเนี่ย
เหมือนตายนะ
จริงเพื่อนรอดแล้ว
เอ้ากูบอกไอเหมืองรอดแล้วไอ้บอลเหมืองตายมึงว่าไงวะ แล้วประตูอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้แบบไอ้เหมือนวิ่งมาทางกูกูตายเนี่ยเอายัง
เหมืองไอ้เหี้ยเหมือง บอสสู้ให้
บ้านใหญ่ใช่ไหมบ้านใหญ่ใช่ไหม
โอเคเพื่อนเปิดประตู
มึงเปิด
มาดิ
แล้วเปิดเร็ว
บ้านไหนเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยหน้าประตูอีกแล้วอุ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยกูโดนระเบิดเพื่อนตัวเองโอ้ย
โอ้
เอาของตกของตกซวยซวย
สวย
อดอด
กูว่ามัน
มึงมึงไม่กลับ
เอากลับไม่ได้เอากลับไม่ได้
มึงไม่กลับไปเอาของวะ
มึงก็แบบ โอ้มันเอา perk เหี้ยมาเนี่ยมึงดู perk มันดิ perk มันโคตรโง่เลยมึง มันเอาไอรอนแกมาทำเหี้ยวะ
<laughs> เงื้อมือแหละกล้าไอ้เหี้ย
เออมันเอาไอรอนแกมาทำเหี้ยเลย
เออ
มันไหวปะวะ
ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยไม่เอามองรอยเลือดมาด้วยแหละ
นี่มึงนี่ perk กูไม่มีใครถูกทิ้ง